สวัสดีค่ะทุกคนมาชมสวนหน้าบ้านกันค่ะ วันนี้ถากหญ้าหน้าบ้าน นี่จอบ จอบถากหญ้า นี่ดอกไม้สวยๆ อึนเล ดอกสีขาวมีสองสีค่ะ มีดอกสีเหลืองกับสีขาว โอ้ดอก ซูซอนวากำลังออกดอกสีเหลือง โอ้ชมสวนผักหน้าบ้าน เดี๋ยวตรงนี้จะปลูกผักบุ้ง ขุดดินไว้ ปลูกผักบุ้ง อันนี้ต้น แพชู เอ้ยพูชู พูชู ต้นกุ้ยช่ายอ่ะ ต้นกุ้ยช่ายอ่ะ มัน ใบมัน ใบใหญ่ ที่จริงมันเป็นใบเล็กๆเลยค่ะ ใบเล็กๆทีนี้มันคงจะอ้วน สมบูรณ์ นี่ทำที่ไว้จะปลูกผักบุ้ง จอบเกาหลี ถากหญ้า หญ้า นี่ต้นหอม ต้นหอมค่ะ โอป้าปลูกไว้ คน กำลังเป็นดอกค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ ถอนหญ้าต้นบลูเบอร์รี่ ดอก อันนี้ก็กินได้นะคะทุกคน นี่ อันนี้เหมือนคล้ายๆต้นกระเทียม กินได้นะเนี่ย อันนี้ก็กินได้เนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นกระเทียมอ่ะ โอ้ยพักก่อน นั่งพักก่อน เก็บผักบุ้งไทยค่ะ